สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่วาขอมาแบ่งปันสุดยอดเคล็ดวิชาจากหนังสือ The Coaching Habit นะคะ เคล็ดวิชาแรกคือ ถามทีละข้อถามทีละคำถาม อย่ารัวนะคะ อย่าถามเป็นปืนกลค่ะ เคล็ดวิชาที่2คือ ไม่ต้องเกริ่นนำค่ะ ถ้ารู้ว่าจะถามอะไรแล้ว ถามคำถามนั้นออกไปเลยค่ะ เคล็ดวิชาที่3คือถามคำถามที่แท้จริงหรือ real question นะคะ อย่าถาม fake question fake question คือคำถามที่เราเอาคำแนะนำของเราอะค่ะใส่ไปในประโยคคำถามนะคะ เช่น ถามว่า คุณคิดว่าการทานอาหารสุขภาพเป็นสิ่งที่ดีไหม นั่นคือเราต้องการที่จะแนะนำเขานะคะให้ทานอาหารสุขภาพ แต่เราก็แฝงไปในคำถาม เคล็ดวิชาที่4ค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือการถามด้วยคำถามว่าอะไรค่ะ แทนคำว่าทำไม เพราะคำถามว่าทำไมจะทำให้เขาผู้ตอบอะค่ะ หาข้อแก้ตัวค่ะ หาข้ออ้าง แต่คำถามว่าอะไรจะทำให้เขาได้ค้นหาสืบค้นนะคะ ข้อมูลมาตอบเราค่ะ สุดยอดเคล็ดวิชาที่ 5 คือ เมื่อถามไปแล้วค่ะ หัดอยู่กับความเงียบให้เป็นค่ะ ความเงียบคือ silence นะคะ เพราะการเงียบจะทำให้คนได้เรียนรู้และเข้าใจในสิ่งต่างๆมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ และสุดยอดเคล็ดวิชาที่ 6 วันนี้ที่เราคุยกันนะคะ ก็คือเมื่อถามคำถามไปแล้ว ตั้งใจฟังนะคะ ตั้งใจฟังคำตอบค่ะ นี่ก็คือสุดยอดเคล็ดวิชาที่เรานำไปประกอบประยุกต์ในการตั้งคำถามของเราให้มีคุณภาพมากขึ้น เพื่อเราจะฝึกนิสัยการโค้ชของเราให้ดีขึ้นค่ะ มีคำถามนะคะ มีประสบการณ์ที่นำไปใช้แล้ว ทักทายมาแลกเปลี่ยนกับพี่วาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ